ศึกครั้งนี้นะฮะ ฟื้นหน้า <laughs> เราต้องไปจอบนะครับไปจอบอยู่ข้างหลังมันนะครับ เราต้องซ้อมจักหน่อยนะครับ นี่ ขู่ครับขู่ ครับ <laughs> ขู่นะฮะ
ครู จัดไปครับพี่บอยครับ
ขู่อีกแล้วนะฮะ นี่
พี่บอยอยากลงคลิป
<laughs>
จัดรถถัง ชื่อเกมอะไรพี่
ไ
พี่ไม่รู้เลย
<laughs> สงครามครับสงครามโลกครับ ยิงครับพี่น้องฮะ ยิงครับโอ้โห
บ้าหรือเปล่าไหม
เดือดเดือด ทีนี้แล้วมันทีนี้แล้ว มันไล่จี้มันหลายๆโตนะมาอืดมือฟังกูตายทั้งนั้นเลย บัดซบ
เป็นแถว
ช่วยครับช่วย
บ่ถือ
นี่ หลบก่อนทำไมเฮ้ยกูถึงยิงกูถึงยิง
ถอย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 นี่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 
<laughs> นี่คือตั้งหลักนะฮะ <laughs> ตั้งหลักนะครับตั้งหลัก
ตั้งหลักมึงกลัวตายวะ
เราเรียกตั้งหลักนะครับเราต้อง
บุกเลยทะยานสู่อนาคต
<laughs> เราต้องจอบใหม่นะครับ เราเห็นมาแล้วนะครับเราเห็นมาแล้วครับ
ไปมันซ้ำมันหันไปทางอื่นเลย
ใส่เต็มๆเลยครับ
ยิงเขาหัวหน่อย
โอ้โห
คือจอกอนะ มันส่อมอยู่หน่อยยิงไหมยิงไหม
เอ้
ระเบิด
ยถือซ้ำ ไอ้ยิ่งกูตึมๆอยู่วะ เอ้ยนาน
ปืนคอหน่อยถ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 อย ทางใต้ทางใต้ระวัง
ไป 11 11 11โอ้ยบัวทันเลย20ก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เราบุกจู่โจมกระหนับนะฮะ
โอ้โห
ซ้อมครับซ้อมสักข่าวครับ
ซ้อม ภาษา
<laughs>
สายอีสานเรียกว่าซ้อมนะครับ ถ้าภาษาไทยเรียกว่าแอบดู
เฮ้ย เราต้องซ้อมสักหน่อยนี่
ยิงอะไรนะ
แม่งตายเลยไป เหยียบไปเลยนะครับเอาเป็นรถถังครับ รถถังนี่อะไรก็หยุดไม่ได้ครับ กู เป้ารอบวัน
ขามัน
ป้องกันฐานนะฮะป้องกันฐาน ผมกำลังจะมายึดฐานมันนะมันเจอผมแล้วครับมันเจอผมแล้ว ยิงครับแบบไม่ต้องถาม
ถอยหน่อยถอยถอยถอย ยิงสอดไปเฮือนเลย ยิงสอดไปเลย
ยิงแบบไม่ต้องถาม โอ้โห
โอ้มึงเลียนไปทางด้านหน้ามันหน่อย
โอ้
โอ้
ย
ยานที่ขาดหน่อยมันต้องไปออกทางข้างมัน
ไป โน่ไป
ต้องเลียนยิงหน่อย
แม่งนัดเดียวโหดนะ
จบ
จบครับ
<laughs>
สิ้นชีพแล้ว ควรขึ้นไม่ค่อย